สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันท้ายๆที่หนูดีอยู่ที่บ้านบนเขาที่กระบี่นะคะ เป็นช่วงที่เราหลีกเลี่ยงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กรุงเทพเนาะรวมถึง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แต่ว่างานก็รออยู่ทางกรุงเทพพอสมควรแล้ว หนูดีก็ภายในอีกไม่กี่วันดีจะต้องเริ่มขับรถกลับขึ้นไปที่กรุงเทพแล้วเนาะ ก็เลยถือโอกาสว่ามาอัดคลิปทิ้งทวนนะคะ ที่บ้านบนเขาที่กระบี่นะคะ เพราะบ้านหลังนี้น่ารักมากๆ แล้วให้ดูวิวเป็นแบบรอบท้ายๆเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องครัวแบบอากาศเปิดนะคะ แล้วก็ตรงมุมนั้นก็จะมีภูเขานะคะในกระบี่ ซึ่งบรรยากาศมันน่ารักมากๆจริงๆอ่ะทุกคนเนาะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำเล็กๆอันหนึ่งนะคะ ที่อย่างที่หนูดีเคยบอกไปแล้วว่าคือหนูดีจ้วงสองที่ หมดสระเลย แต่ว่าบรรยากาศเราก็น่ารักนะ สมมติดีว่ายน้ำเนี่ย ก็จะเห็นวิวเขาอยู่ด้านหลังตรงนู้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันแบบคือน่าชื่นใจมากๆอะค่ะ อยู่กรุงเทพดีไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้เลย ก็เป็นแบบยาใจที่ดีมากนะคะ พอทำให้รู้สึกว่าเออ ถึงเราอยู่ไกลบ้านแต่มันก็โอเค แต่ก็ใกล้กลับแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ดีจะมาตอบ สองสาม คำถามที่มีคนถามหนูดีมา ดีต้องบอกก่อนว่าดีไม่ได้เป็น expert กูรูเรื่องแบบการออกกำลังหรืออะไรนะคะ แต่ว่าก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานแล้วงานของหนูดีเป็นงานที่ไม่ค่อยขยับเนาะ ยิ่งโดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย ปีที่ผ่านมาหนูดีไม่รับงานบรรยายเลย ไม่รับงานไปออกรายการไหนไม่อะไรเลย เพราะว่าเราคิดว่าปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เราไม่รู้หรอกเรารับเชื้อเราแพร่เชื้อเราอะไรก็ ก็เลยแบบอยู่บ้านนะคะซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ต้องหาโอกาสแบบออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเนาะ หนูดีก็จะมีรองเท้าแบบขำๆของดีอย่างเงี้ย อันนี้เพื่อนเพื่อนดีชอบแซวว่าเป็น frog shoes อะไรประมาณนั้น นี่คือรองเท้าวิ่งนะคะ แบบที่เรียกว่า barefoot เนาะ ก็ทุกครั้งที่มีไอ้เจ้าตัวเนี้ยมาเห็นอยู่แวบๆ คนก็จะถามหนูดีตลอดว่า คือ คือบางคนก็แบบน่ารักมากแบบนั่นมันรองเท้าอะไรคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนสนิทหนูดีเนาะ ด้วยความสนิทกันจะแบบรองเท้าเธอน่าเกลียดมากเหมือนตีนกบอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ทำไมเธอใส่แล้วมันดีเหรอ คลิปนี้หนูดีก็เลยจะมาเอารองเท้ามาโชว์แล้วกันว่าหนูดีเอารองเท้าคู่ไหนมากระบี่ แล้วแต่ละอันนะคะแบบการทำงานของมันแตกต่างกันยังไง แล้วหนูดีได้ใช้คู่ไหนบ่อยที่สุด มีตีนกบชมพูนะคะ มีรองเท้าเดินเขานะคะ อันนี้เป็นจริงๆเป็นรองเท้าเทรลวิ่งเทรลนะคะ แล้วก็เสื้อออกกำลังมีคนถามหนูดีมาเหมือนกัน แล้วตลกมากที่หาที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือหนูดีเอามาเยอะจริงๆ เออ ก็เลยเดี๋ยวดีจะเอามาโชว์ให้ดูนะคะ อันนี้ก็ไปตะกุยมาจากในบ้านเมื่อสักครู่เนาะ ก็ เอ่อได้ใช้บ้างนะคะ บางอัน บางอันคือไม่ได้หยิบออกมาแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่าตัวไหนที่ใช้บ่อยที่สุดในการมาออกกำลังกายที่จังหวัดกระบี่เนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นอันที่มีคนถามดีเยอะมาก นี่คือ Nuzest Pea Protein ถามว่าจะเวลาคนผู้หญิงจะออกกำลัง กินผู้หญิงที่ไม่ออกกำลังกินโปรตีนชงจากพืชเนี่ย มันสะสมไหมจะลงพุงไหม และอีกอันนึงมีอันที่คนถามเยอะมากก็คือ anaerobic window เนาะเขาไม่ใช่ ดูสิ ลืม มันจะมีแบบช่วง การสร้างกล้ามเนื้อหลังจากออกกำลัง คือจะมีความเชื่ออันนึงว่าต้องกินโปรตีนหลังออกกำลังภายในครึ่งชั่วโมงเลย ไม่งั้นจะไม่มีการสร้างกล้ามเนื้อเกิดขึ้นหรือแบบมันจะแบบผ่านช่วงเวลาแบบนาทีทองแบบ window of opportunities อะไรประมาณนี้จริงหรือไม่จริงก็เดี๋ยวมาตอบคำถามทั้งหมดเลยเนาะเพราะว่ามันมันก็เป็นคำถามที่สำคัญมากๆ แต่ก่อนอื่นนี่จะเอาลูกๆรองเท้าของหนูดีให้ดูก่อนเดี๋ยวแบบจะมาถือให้ดูใกล้ๆนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้จะใส่ให้ดูว่าเออมันใส่ยังไงอะไรประมาณนี้หยิบเสื้อแล้วก็หยิบโปรตีนมาตอบกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูคู่แรกอันนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆตัวนี้คือรองเท้านะคะ ซึ่งเป็นรองเท้าแบบ ห้า นิ้วเนาะมันจะแบบอันนี้มาจากบริษัทชื่อ Vibram นะคะ Five Fingers ก็จะเป็นรองเท้าสำหรับคนที่มีความเชื่อว่าเท้ามนุษย์ถูกสร้างมาให้แบบมีความอ่อนแบบความนุ่มนวลและความยืดหยุ่น มี curve ที่ดีที่สุดอยู่แล้ว <laughs> พูดทับศัพท์ทำไมเนี่ยเกลียดเกลียดการพูดทับศัพท์แต่บางทีนึกไม่ออกอ่ะโอเค นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่ามันเป็นรองเท้าวิ่งที่แบบคือมันสามารถที่จะพับได้อย่างนี้ ถามว่าดีชอบไหมดีชอบมากนะคะ ก็เป็นตัวที่รักมาก แล้วก็มันไม่ได้ต้องใส่ถุงเท้าเนาะ แต่ถ้าใครเหงื่อออกเยอะคือต้องซักบ่อยๆหน่อย ดีก็เลยด้วยความรู้สึกว่าหน้าตามันประหลาดอยู่แล้ว หนูดีก็เลยเอามาเป็นสีชมพูเลย แต่พี่โพอ่ะเขาก็มีเหมือนกัน แต่ว่าของเขาจะเป็นสีดำเนาะผู้ชาย ก็เนี่ยค่ะ ข้างใต้มันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันก็เทียบเท่ากับคล้ายๆการแบบวิ่งเท้าเปล่า แล้วก็จะมีคนที่เป็นสายแบบ barefoot runners เลย ก็คือวิ่งเท้าเปล่าเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยศึกษาหรืออะไรอาจจะลองศึกษาดูเนาะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ อันนี้ก็คือคู่หนึ่งนะคะ หนูดีได้มีโอกาสใช้ออกกำลังทำสควอตทำอะไรอยู่ตามขอบบ้านบางทีว่ายน้ำก็ขึ้นไปก็ทำสควอตเนาะแล้วก็กระโดดตบอะไรประมาณนี้ตัวนี้ดีมาก อีกตัวหนึ่งนะคะคือ Vibram เหมือนกัน แต่ตัวนี้เขาเรียกว่ารองเท้า Furoshiki ฝุ่นเยอะหน่อยดีใช้จริงจังมากเนี่ยเวลาเวลาที่เราใส่มันก็จะเป็นอย่างนี้ อืมเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ มันจะแบบพับได้แบบนี้เลย แล้วก็ฟุโรชิกิมันเป็นวิธีการห่อห่อของแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็จะสังเกตว่าเวลาที่ใส่นี่ก็ไม่ใส่ถุงเท้าเหมือนกันนะคะ มันก็จะมีการแบบดึงเขาออกมาแบบนี้เลย แล้วก็เอาเท้าใส่เข้าไปข้างบนเนาะ ตัวนี้ดีก็ตั้งแต่ได้มาดีก็รักมากนะคะ ได้ใช้บ่อย มีอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับการออกกำลังเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเป็นรองเท้าของคนไทยค่ะ ชื่ออ่า Chooweedoossoles นะคะ เดี๋ยวนี้จะถ้าใครสนใจเดี๋ยวนี้แท็กให้นี่คนไทยทำนะคะ ก็เป็นรองเท้ายางอย่างเงี้ยแหละรัดเลย แล้วเวลาที่ดีไปทะเลค่ะ หรือไปเดินตรงไหนที่ไม่ได้ต้องระวังเรื่องหนาม แล้วไม่ได้จะวิ่งอะไรเยอะ แต่ว่าเออเป็นอะไรที่แบบเหมือนป้องกันเท้า แล้วก็ไม่ให้แบบมีอะไรที่เป็นอันตรายจากข้างล่างขึ้นมา ก็จะใส่คู่นี้ อันนี้ไปทะเลคือคุ้มมาก แล้วก็อ่ามันมันแห้งเร็วเนาะ ก็จะเป็นตัวที่ชอบเอาไปทะเลนะคะ ที่สุดวันที่ไปเกาะห้องไปอะไรนี่ก็เอาไป แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ชื่อว่า Hoka เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีแท็กให้หมดเลยนะทุกคน อันนี้น้องอุบอิบนะคะนักวิ่งเนาะแบบ Happy Running Official นะน้องอุบอิบที่เป็นนักวิ่ง Ultra Trail คนไทยเนาะเป็นคนที่ช่วยหนูดีเลือกนะคะ น้องก็บอกเออมันก็มีหลายแบรนด์แหละ แต่วันนี้ก็ไปลองตามที่น้องบอกน้องก็ไกด์มาว่าแบบโทรศัพท์ไลน์คุยกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็วันที่หนูดีไปเลือกซื้อเพราะจริงๆตัวเนี้ย หนูดีจะเอาไปวิ่งที่ ไป trail ที่ญี่ปุ่นค่ะ ไปคุมาโนะโคโด Trail แล้วก็เลือกอันไหนดีน้องก็ช่วยทั้งเลือกได้ในที่สุดได้ Hoka มานะคะ H O K A หนูดีไม่เคยใช้ของเขามาก่อน ไม่เคยเป็นแฟนคลับแบรนด์นี้มาก่อน แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันคือหลังจากที่ไปที่ห้างแล้วก็แบบเอาเท้าไปลองหลาย ๆ แบรนด์ อันนี้รู้สึกว่ามันเข้ากับรูปเท้าดีได้มากที่สุด ก็เอาไปลุยญี่ปุ่นกันมาแล้วมาอยู่กระบี่เนี่ยหนูดีก็ใช้คู่นี้จริงๆใช้เยอะที่สุด เพราะว่าในที่สุดการออกกำลังที่ชอบที่สุดคือไปเดินขึ้นป่าขึ้นเขา ก็กลายเป็นว่าคู่นี้นะคะดีได้ใช้เยอะที่สุดทุกวันที่ออกนอกบ้าน แล้วมีการเดินขึ้นป่าขึ้นเขาคือได้ใช้ตัวนี้ แล้วก็ข้อดีคือเอ่อเท้าแบบในตัวส้นเขาค่ะ คือมันค่อนข้างหนา เพราะฉะนั้นเวลามีหนามหนามของปาล์มลูกปาล์มหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าในกระบี่มันจะมีสวนปาล์มเยอะเนาะ ก็แบบบางทีเราเดินไปหรืออะไรยังไง คนชวนไปเดินเล่น คนท้องถิ่นชวนไปเดินเล่น ก็จะบางทีต้องเข้าสวนปาล์มอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าเออปลอดภัยดีดีชอบ เดี๋ยวดีจะขอหันกล้องลงมานิดนึงจะลองใส่ให้ดูนะคะ ว่าใส่แล้วแบบหน้าตาเป็นยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูฟุโรชิกิกันก่อนดีกว่า เวลาแกะนะคะ ก็จะแกะออกมาแบบนี้ แล้วก็ นี่นะคะ มันก็จะมีแบบเหมือน ที่แบบเหมือน pocket อยู่ข้างหน้ากระเป๋าเล็กๆเนาะ แล้วก็เท้าใส่ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปิดมาอย่างนี้ฟึบฟับ ตัวนี้ก็เหมาะเวลาเราไป airport หรืออะไร เพราะว่ามันมันสะดวกอะค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงเท้า มันก็จะแบบเนียนเรียบไปอย่างนี้เลย แล้วก็เวลาเดินมันจะเหมือนกับเป็นถุงเท้าที่มีส้นเนาะ ก็เป็นคู่โปรดนะคะ เป็นคู่โปรดมากๆ หนูดี ชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนเจ้านี่นะคะ Chooweedoo Soles เนาะ เดี๋ยวแท็กให้นี้แบรนด์คนไทยน่ารักมากก็ใส่ไปแบบนี้ เขามีหลายสีมากนะคะ หนูดีเอามากระบี่แค่สีเดียวคือสีชมพูเวลาใส่แล้วก็จะ สบายเหมาะกับวันที่ไปทะเลนั่งเรือไปเกาะไปอะไรนะคะ ก็ได้ใช้นะเปียกก็แห้งเร็วมาก ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ Five Fingers ไอ้ตัวนี้จะใส่ยากนิดนึงนะเพื่อนๆ คือเอ่อเวลาใส่เนี่ยเราต้องเอานิ้วเท้าของเราอะเข้าไปให้มัน match ได้เลยอะอืม นี่อย่างนี้มันจะใส่ไม่ดีเนี่ยบางทีนิ้วมันจะแบบไปผิดอัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะลองใส่นะคะหนแรกเนี่ยก็ต้องแบบเล็งนิ้วเท้าให้ดีมากๆค่ะ พอใส่ก็จะมีการดึงเชือกตรงนี้นะคะก็จะดึงแล้วก็แปะจุดขอโทษนะคะเอาขึ้นมาให้ดูใกล้ๆแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้เวลาวิ่งเท้าเราก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาข้อเข่าอะค่ะหนูดีมองว่าตัวเนี้ยคือเจ๋งมากเออหนูดีชอบมันมากเลยหนูดีมีปัญหาเข่าจริงๆต้องผ่าตัดด้วยแหละ แต่ว่าก็เลยแบบเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าการที่วิ่งรองเท้าที่เป็น barefoot อย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยเหมือนลดแรงกระแทกเข่าได้พอสมควรมันจะเหมือนเท้าคนเรามันจะ absorb shock เรียกว่า absorb shock ใช่ไหมคือแบบลดแรงกระแทกหรืออะไรเงี้ยได้ดีกว่า แล้วก็ Hoka เนาะก็ตัวนี้ก็ใส่ปกติเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่ที่แตกต่างไปเนาะมาเดี๋ยวมาดูเสื้อกันค่ะ อ่ะโอเค เสื้อ ที่หนูดีชอบนะคะ ก็มีทั้งแบรนด์ของคนไทย แล้วก็ของต่างประเทศที่ไปหยิบหยิบสอยๆมานะคะ ได้หมดขอให้มันถูกสเปค แล้วก็ราคารู้สึกว่า โอเคมันมันมันไม่เวอร์เกินไปเนาะ ก็ตัวที่ใส่นี้เป็นแบรนด์ของที่น้องอุ๊บอิ๊บที่เป็นนักวิ่งเทรลคนไทยอะค่ะ เป็นผู้หญิงที่วิ่ง Ultra Trail ทำนะคะ ก็เขาเป็นคนที่แนะนำให้ดีซื้อรองเท้าคู่นี้แหละนะคะ น้องก็รู้จักกันวันนี้ไปอ่านหนังสือของน้องแล้วก็ไปทักกันยังไงก็ไม่รู้ทาง Instagram อะไรเงี้ย ในที่สุดก็มานัดกินข้าวกันมาเจอกัน แล้วก็ถูกชะตากันก็เลยก็เลยเราเราเสื้อน้องคือตัวที่ตัวที่ดีใส่อยู่เนี้ย ไม่แน่ใจเดี๋ยวดีจะแท็กให้ต้องไปถามน้องอุบอิบเองนะว่าเขาแบบเสื้อเขาเรียกว่าอะไรบ้าง แต่อย่างตัวเนี้ยค่ะ มันเป็นเสื้อนักวิ่งหญิงที่แบบมันลงมันลงมาได้ถึงตรงนี้แต่มันจะโป๊นิดนึงนะคะ ถ้าท่านจะดึงลงมาถึงขั้นนี้ แต่จะบอกว่าเป็นชุดวิ่งนี่เป็นเสื้อวิ่ง ที่เออมันจะมีดูนิดนึงจะมีกระเป๋าใส่เงินอยู่ข้างหลังเนาะแล้วก็เป็นซิปนะคะสำหรับการวิ่งจริงๆเนาะใส่เงินใส่กุญแจ แล้วก็ตัวเสื้อมันจะ curve เข้าไปตรงเนี้ยซึ่งเขาอ่ะมันเป็นการตัด V หลอกแต่เขาจะมีหลายสีนะคะ แล้วก็เข้าเอวแล้วก็บานออก เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เหมือนแบบ เราแบบ เอล เอส โดยอัตโนมัติทั้งที่อาจจะไม่ได้ S ขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ย ตัวเนี้ยสีดำของเขาอ่ะหนูดีชอบใส่ขึ้นเครื่องบินมาก เพราะว่าใส่กับกางเกงที่สบายๆของมูจิหรือว่าของ ของมีอีกยี่ห้อหนึ่ง Uniqlo แล้วก็สีดำแล้วก็เสื้อสีดำแล้วมันจะ lean มาก แล้วก็ใส่รองเท้าตัวนี้สีดำอ่ะเป็นชุด airport ที่ดีชอบที่สุด พูดแล้วคิดถึงเนาะนี่ไม่กล้าขึ้นเครื่องบินอีกนานนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ Happy Running Official หนูดีใส่ไว้ให้ ของน้องอิฟทำดีมาก แล้วเขาก็จะมีเป็นรุ่นนี้หนูดีก็ชอบมากเลย เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบคือสังเกตว่าสีมันจะแบบเออมันจะมีสีหวานๆแล้วก็จะมีสีแดงสีอะไรเหมือนกัน ผ้าเขาจะระบายเหงื่อดีมาก แล้วก็เป็นนักวิ่งผู้หญิงที่ทำให้ผู้หญิง ซึ่งหนูดีชอบมาก นี่แน่นอนสีเขียวมิ้นท์สีโปรดหนูดีนะคะ อันอื่นๆ อันนี้เป็นของแบรนด์ชื่อว่า Columbia อันนี้จะเป็นแบรนด์ของอเมริกาเนาะ Columbia จะมีหลายรุ่นแล้วนี่ก็เป็น เอฟ ซี ของเขาเหมือนกัน เพราะว่า เขาจะมีตัวนี้ค่ะ ที่เป็นเทคโนโลยีของเขา ก็หนูดีใส่หนูดีชอบนะ คือตัวนี้ในที่สุดเป็นตัวที่ถ้าออกไปวิ่งข้างนอกหนูดีได้ใช้บ่อยที่สุด เพราะว่าเขาจะมีแบบผ้าที่ระบายเหงื่อได้เขาใช้คำว่า Airwick Sweat Activated Cooling Omnifreeze Zero อะไรประมาณนี้ค่ะ คือเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัววงๆนี้มันจะช่วยในการระบายเหงื่อก็ไม่รู้จริงไม่จริง แต่ดีออกไปข้างนอกแดดร้อนมาก แล้วก็แล้วมันเขาจะมีเวอร์ชั่นที่เป็น เอส พี เอฟ กันแดดด้วยก็เลือกไปเลยว่า เอส พี เอฟ เท่าไหร่กี่สิบอะไรเงี้ยค่ะ ดีเนาะแล้วก็ ไม่ร้อน อืม แต่นี้จะมีเสื้อกันแดดอีกตัวหนึ่งด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของเขาเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น Omni Freeze เหมือนกันเนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะเป็น ตัวที่เหมือนใช้ในการระบายเหงื่อ แล้วก็มีเทคโนโลยีอย่างตรงจักแร้ <laughs> ตรงจักแร้อย่างนี้ก็จะมีแบบ เห็นไหมคะที่มันจะบางเป็นพิเศษคือจุดที่เป็นแบบจักแร้อย่างเงี้ยก็จะบาง เออ ดีชอบค่ะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นจริงๆ ตัวนี้เป็นเสื้อกันแดดนะคะ เป็น เอส พี เอฟ เลยนะคะ ก็คือ Columbia Omniwick อันนี้ก็เป็นมี เอส พี เอฟ คือตัวนี้หน้าตาจะเหมือนเสื้อทำสวนเนาะแต่ว่าผ้าบางมาก แล้วก็เป็นเสื้อรู้สึก เอส พี เอฟ ห้าสิบ หรืออะไรสักอย่างที่จะใช้ใส่กันแดดวันที่แบบออกไปข้างนอก ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ถามเรื่องของอ ตัว Nuzest นะคะ Anabolic Window ก็คือตัว Nuzest เนี่ย มันเป็นโปรตีนชงสำหรับทั้งผู้หญิงผู้ชายกินได้ แล้วก็ปลอดภัยมากๆ เป็น Pea โปรตีนเนาะหนูดีก็จะกินในวันที่ทั้งออกกำลังและไม่ออกกำลัง เพราะไม่ใช่ว่าเราได้ออกกำลังทุกวันประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะมีเป็นผงนะคะ เวลาเราตักผงออกมาเนี่ยค่ะหนึ่งช้อนก็จะมีโปรตีน สิบ กรัม อันนี้จะเท่ากับไข่ขาว สองจุดห้า ฟอง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ หนูดีก็จะกินแบบ ถ้าเป็นวันปกติก็จะกินครั้งละช้อนช้อนครึ่งก็ shake กินนะคะ แล้วก็ถ้ากิน สอง ช้อนเป็นเสิร์ฟแบบฝรั่งเนี่ย ก็จะเป็นโปรตีน ยี่สิบ กรัมประมาณอกไก่ หนึ่ง อก ก็ในคำว่า anabolic window ก็คือเหมือนกับเวลาเราออกกำลังกายหนัก แล้วเราต้องแบบรีบกินโปรตีนภายใน สามสิบ นาทีหลังออกกำลังหรือเปล่าเหมือนรีบไปอ่านพยายามหาอ่านงานวิจัยนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่บอกว่าต้องกิน สามสิบ นาทีหลังออกกำลัง แต่ว่าภายในวันนั้นให้กินโปรตีนให้เพียงพอเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะสามารถนำไปใช้ได้ใน หนึ่ง วันนั้น เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายออกกำลังแบบ ไม่ต้องแบบไปเครียดว่าเฮ้ยหลังออกกำลังภายใน สามสิบ นาทีเราต้องกินโปรตีนนะนู่นนี่ วันนั้นคุณกินให้พอก็ก็โอเคแล้วเนาะเดี๋ยวทุกอย่างนะคะที่หนูดีใส่ยกเว้นโคลัมเบียเนาะทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าอะไรที่เป็นแบรนด์ต่างๆ เหล่านี้เดี๋ยวดีจะเขียนชื่อไว้ให้ใน description นะคะ ลองไปดูได้เลยเนาะหวังว่าจะเป็นคลิปสนุกๆที่เรามาคุยเล่นกันนะคะแล้วก็แบบตอบอะไรที่มันแบบเออมีคนถามมาดีก็แบบเออเอามาชวนคุยถึงแม้จะ random นิดนึงแต่ก็สนุกดีเหมือนกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ